สำหรับครั้งที่2นะครับที่ พูดถึงเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ทบทวนกันนิดนึงเมื่อวานเนี่ยนะครับได้พูดถึงระบบจำนวนไปแล้วถูกไหมครับว่า จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเป็นจำนวนที่ใหญ่ที่สุดที่คลุมทุกตัวเลขนะครับจำนวนเชิงซ้อนจะใหญ่ที่สุด หมายว่าจำนวนจริงก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับได้กล่าวไปแล้ว และก็มีตัวใหม่เกิดขึ้นก็คือจำนวนจินตภาพ จำนวนเชิงซ้อนประกอบไปด้วย2ส่วนคือส่วนที่เป็นจำนวนจริงและส่วนที่เป็นจำนวนจินตภาพนะครับ ซึ่งครูนำมาเขียนใหม่ให้ดูแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับจำนวนเชิงซ้อนมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นจำนวนจริงกับส่วนที่เป็นจำนวนจินตภาพ เขาบอกว่านะครับ เขาบอกว่าจริงๆจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะครับเขียนได้2แบบนะครับเขียนแบบคู่อันดับก็ได้ หรือไม่เป็นคู่อันดับก็ได้นะครับเขาบอกว่า ครูอธิบาย บทนิยามที่2ก่อนดีกว่านะครับ เขาบอกว่าสำหรับจำนวนเชิงซ้อน z ก็คือตัวแปรหนึ่งนะครับให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อน สามารถเขียนรูปคู่อันดับ ab หรือเขียนรูปของ a บวก bi ก็ได้นะครับ เราจะเรียก2แบบนี้ว่าจำนวนเชิงซ้อนนะครับ โดยที่ a กับ b เป็นจำนวนจริง นะครับอ้าวแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เป็นจินตภาพนี่ คือตัวเลข b อ่ะเป็นจริงนึกออกไหมครับแต่ถ้ามี bi อ่ะเป็นจำนวนจินตภาพนะครับแต่เราจะเรียกทั้ง2ตัวนี้เรียก a ตัวนี้นะครับ a ตัวหน้าหรือ a ตรงนี้ ว่าส่วนจริง เรียก b หรือ bi ตรงนี้เฉพาะ b นะเรียกเฉพาะตัว b นะครับว่าส่วนจินตภาพนั่นหมายความว่าถ้าเขียนในรูปลักษณะของวงเล็บ ตัวหน้าคือส่วนจริงตัวหลังคือส่วนจินตภาพเสมอ ห้ามไม่มีสลับกันเด็ดขาดนะครับจะไม่มีตัว i ในวงเล็บนะครับไม่มีตัว i นะครับแต่ถ้าจะเขียนแบบไม่มีวงเล็บเขียนในรูปของลักษณะการบวก ตัวที่ไม่มีตัว i คือส่วนจริงตัวที่มีตัว i คือส่วนจินตภาพแต่เวลาเขียนไม่ได้เอาตัว i มาเขียนนะครับเขาบอกแค่ว่า b อ่ะเป็นส่วนจินตภาพ ตัว i เป็นตัวบอก ตำแหน่งเฉยๆว่าตำแหน่งนี้นะที่เป็นส่วนจินตภาพนะครับ เขียนแทนด้วย rez กับ imz นะครับ re คือส่วนจริง im ตรงนี้ก็คือส่วนจินตภาพนะครับ z ก็คือค่าของตัวเลขนั่นแหละนะครับเหมือนสมมติกูเขียนแบบนี้ว่า re นะครับของ3บวก 5i คำว่า re คือส่วนจริงนั้นตรงเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ3เฉยๆนะครับแต่ถ้ากูเขียน im ของ3บวก 5i เป็นการถามว่าเป็นการพูดถึงส่วนจินตภาพของก้อนเนี้ยคืออะไร นะครับก็เท่ากับ5เฉยๆแค่นั้นเองนะครับ โอเคไหม อย่างที่กูบอกว่า z ก็คือตัวเลขตัวหนึ่งนะครับตัวเลขชุดหนึ่ง มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันว่า จงเขียนส่วนจริงและส่วนจินตภาพของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะครับ ครูให้โจทย์มาทั้งหมด6ข้อนะครับว่า มีทั้งแบบที่เป็นการบวก เขียนนะครับของการบวก และแบบที่เป็นขั้วอันดับนะครับ ส่วนจริงของข้อที่1เนี่ยนะครับ ส่วนจริงของข้อที่1ก็คือตัวที่ไม่มีตัว i ก็คือส่วนจริงเนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากก็เป็น5เลข5ไปเลย ส่วนจินตภาพก็เป็นเลข7ครับผม แค่นั้นไม่ต้องใส่ i นะครับ เพราะอย่างที่ครูบอกตัว i เป็นตัวบอกเฉยๆว่าตำแหน่งนี้คือจินตภาพ แต่ส่วนที่เป็นจินตภาพจริงๆคือเลข7อย่างเดียว นะครับ ข้อ2นะครับ ส่วนจริงคือเลข4ส่วนจินตภาพคือลบ10นะครับ ไม่ใช่10เฉยๆนะครับ พวกเราต้องจำดูเครื่องหมายด้วย นะครับ ข้อ3ส่วนจริงก็6เหมือนเดิมครับ ส่วนจินตภาพคือ root 2 square root 2นะครับ ข้อ4ก็ไม่ยากครับ ส่วนจริงลบ7ส่วนจินตภาพก็ลบ3ข้อ5อย่างที่ครูบอกครับ ถ้าเขียนในลักษณะการบวกแบบนี้ตัว i เป็นตัวบอกจินตภาพ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติคุณสลับเป็นลบ 3i บวก7แบบนี้ ส่วนจินตภาพคือลบ3นะ จินตภาพคือลบ3ส่วนจริงคือ7นะครับ ถ้าโจทย์นี้ เพราะตัว i เป็นตัวบอกจินตภาพ นะครับ โอเคไหม คือหมายความว่าถ้าเขียนแบบนี้มันสลับหน้าหลังกันได้ แต่ตัว i เป็นตัวบอกจินตภาพ แต่ถ้าเขียนวงเล็บห้ามสลับครับ นะครับ สลับไม่ได้ ตัวหน้าคือจินตภาพเสมอเอ้ยขอโทษ ตัวหน้าคือส่วนจริงเสมอ ตัวหลังคือส่วนจินตภาพ ตัวหน้าคือส่วนจริง ตัวหลังคือส่วนจินตภาพ แค่นี้เองนะครับ แต่สังเกตง่ายๆว่า อีกอย่างหนึ่งว่าในวงเล็บต้องไม่มี i นะครับ ไม่มีการใส่ i เข้าไปเนาะนะครับ ถ้าสมมุติครูบอกว่าให้พวกเราเขียนตัวนี้ในรูปของวงเล็บ เราก็ต้องเขียนแค่5วงเล็บ7แค่นี้วงเล็บ57แบบนี้ ขั้วอันดับ57ถ้าตัวนี้ก็เป็นขั้วอันดับ40แค่นั้นเอง นะครับ เหมือนกันสามารถเขียนกลับไปกลับมาได้ นะครับ โอเค ทีนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้จักจำนวนเชิงซ้อนตอนนี้นะครับ มันก็ต้องมีการเรียนการบวกการลบการคูณการหารใหม่ถูกไหม มาดูการบวกการลบการคูณกันก่อนนะครับ การหารเดี๋ยวก็ว่ากัน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับจำนวนเชิงซ้อน นะครับ พูดถึงการบวกก่อนนะครับ เวลาเราคิดเนี่ยนะครับ ให้เรานึกถึงตรงนี้ สมมติครูถามพวกเราว่า 2x บวก 5x ได้เท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนครับได้ 7x ถูกไหมครับ แล้วสมมติ 2x บวก3ไปบวกกับ 7x บวก 7 สมมตินะ เวลาบวกกันพวกเราก็ต้องนำพวกที่มี x เหมือนกันบวกกันถูกไหม มันจะเอา2ไปบวกกับ3ได้ไหม เราจะเอา 2x บวก3ได้ 5x แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะ3ไม่มี x ถูกไหมครับ ดังนั้นต้องเอานำ2ไปบวกกับ7ครับ ถึงจะได้เป็น 9x นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะได้ 9x แล้วก็3ก็ไปบวกกับ7ครับ7ตัวหลังนะ7ที่ไม่มี x ก็จะกลายเป็น10นะครับอันนี้คือการบวกพหุนามแต่เช่นเดียวกันครับผม การบวกจินตภาพจำนวนเชิงซ้อนตรงนี้เหมือนกันเลยครับมองตัว i เป็นตัว x ได้เลยนะครับความรู้สึกเดียวกัน นะครับแต่สิ่งสำคัญเราต้องรู้ว่า i คือตัวเลขไม่ใช่ตัวแปรเหมือนตัว x นะครับ โอเคเรามาดูกันแล้วจะบวกยังไง ในการบวกตรงนี้นะครับสมมุติว่าถ้ามีวงเล็บเราจะเอาวงเล็บออกก่อนก็ได้นะครับหรือไม่เอาออกก็ได้ ถ้าเป็นการบวกเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นการลบนะครับต้องคูณแจกแจงลบเข้าไปก่อน นะครับถ้าเป็นการบวกนักเรียนจะไม่เขียนใหม่ก็ได้หรือจะเขียนใหม่เป็น3บวก 5i บวกกับ7ลบ 2i แล้วมาดูว่าเอ้ยส่วนจริงมีอะไรบ้างส่วนจริงมี3กับมี7ถูกไหมครับ ซึ่งบวกกันได้อะไรล่ะ บวกกันได้10ส่วนจินตภาพล่ะครับ ส่วนจินตภาพมี 5i กับลบ 2i นะอย่ามองเป็น 2i เฉยๆ 5i ไปลบ 2i งั้น5ลบ2ก็เหลือ 3i นะครับ ข้อควรระวังคือนักเรียนต้องห้ามเอาตัวที่มี i ไปบวกกับตัวที่ไม่มี i นะครับและอย่างหนึ่งก็คือพวกเครื่องหมาย นะครับต้องระวังเรื่องเครื่องหมายด้วย นะครับถ้าน้องนักเรียนนำ5ไปบวก7 5ไปบวก2ได้7นี่ผิดทันที นะครับเสร็จแล้วเห็นไหมข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่2นะครับคืออย่างที่กูบอกพวกเราไม่ต้องเอาวงเล็บออกก็ได้ก็มองส่วนจริงกับส่วนจริงรวมกันเลยครับเพราะเป็นการบวกก็รวมกันเลยถูกไหม ก็ลบ4ลบ7ก็ได้ลบ11แบบนั้นได้เลยนะครับ แต่ครูเอาวงเล็บออกเนาะนะครับ คือถ้ามันเป็นการบวกเนี่ยนะครับ เราก็เอาออกได้เลยตรงๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกก็คือดูส่วนจินตภาพกันก่อนคือส่วนจริงกันก่อน ส่วนจริงมีลบ4กับลบ7นะครับเราดูเครื่องหมายด้านหน้าไปด้วยนะ ลบ4ลบ7ได้ลบ11นะครับ อีกตัวหนึ่งครับผม อีกตัวก็จะเป็น ลบ9 i กับบวก i บวก i ตรงนี้เวลาพวกเราคิดเราต้องคิดเสมือนว่ามันก็คือ 1i นะครับดังนั้นลบ9บวกไป1นะครับลบ9บวก1ก็คือได้ลบ8ก็เหลือลบ8นั่นเอง นะครับลบ8อย่าลืม i ด้วยนะครับ หลายคนอาจจะต้องไปทบทวนการบวกลบเครื่องหมายต่างกันนิดนึงเนาะนะครับ คือต้องเข้าใจแบบนี้ว่าถ้าเครื่องหมายเดียวกัน ต่อให้เป็นบวกทั้งคู่หรือเป็นลบทั้งคู่เหมือนข้างบนเห็นไหม3ก็บวก7ก็บวกรวมกันก็เป็นพวกเดียวกันไงก็รวมกันเป็น10ครั้งนี้4ก็ลบ7ก็ลบอ้าวพวกเดียวกันนี่ดังนั้นมันจะไม่เอามาหักล้างกันมันก็รวมกันเป็นลบ11ก็ยังเป็นพวกเดียวกันก็เป็นติดลบ นะครับ ในขณะที่สมมติเครื่องหมายต่างกันตัวนี้ 5เป็นบวก2เป็นลบ จะเอามารวมเป็น7ไม่ได้เพราะคนละพวก5บวก2ลบฉันต้องเอามาหักกัน หักกันเหลือ3แล้วใครชนะล่ะฝั่งบวกที่ชนะฝั่งบวกมีทั้ง5ฝั่งลบมีแค่2เอง ฉะนั้นต้องไล่บวก3นะครับคู่นี้ล่ะ ลบ9กับบวก1เครื่องหมายต่างกันต้องเอามาหักล้างกันครับเหลือ8แล้วฝั่งไหนชนะฝั่งลบชนะลบมีมากกว่าดังนั้นต้องได้ลบ8ประมาณเนี้ย นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ด้านหน้ามีตัวเลขนะครับอย่างเช่นตอนนี้ของเราเราเจอเลข3อยู่หน้าวงเล็บ ใช้หลักการคูณแจกแจงครับ คูณแจกแจง นะครับ เหมือนการคูณพระนามทั่วไปนั่นแหละนะครับงั้นตรงนี้3คูณ10ได้30 3คูณลบ3ได้ลบ 9i อย่าลืม i นะ i มาด้วย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งด้านหลังตรงนี้เมื่อกี้กูบอกว่าถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเราถอดวงเล็บได้เลยแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเราต้องนำลบคูณเข้าไปด้วย นะครับถ้ามีเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายภายในวงเล็บจะเปลี่ยนทั้งหมด นะครับเปลี่ยนทั้งหมดเพราะนำลบคูณเข้านั่นเอง นะครับฉะนั้นจาก3เฉยๆก็กลายเป็นลบ3จากลบ9ก็กลายเป็นบวก9อย่าลืม i นะครับ ผลลัพธ์ครับ30ลบ3เหลือ27 30มาจากไหน30คือตัวนี้ ลบ3คือตัวนี้เอาเฉพาะตัวที่ไม่มี i ก่อน แล้วตัวที่มี i ล่ะลบ 9i บวก 9i ลบกับบวกเอามาหักล้างกันอ้าวเหลือ0เหลือ0ก็คือไม่ต้องเขียนครับ ก็คือ 0i 0i ก็คือ0นั่นแหละนะครับนำ0ไปคูณ i ก็คือ0ก็แสดงคำตอบข้อนี้คือ27ไปเลย นะครับ ข้อนี้ นะครับข้อนี้ อันดับแรกเอาวงเล็บออก ซึ่งมันก็ไม่ยาก อ้าวแล้วตัวที่ยากคืออะไรสังเกตว่าส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ ส่วนจริงไม่มีปัญหาครับครัววงเล็บออกเลยนะครับก็เป็นลบ7ลบกับ square root 75 i แต่เราสังเกตว่า ตัวนี้ส่วนจริงกับส่วนจริงไม่มีปัญหานะครับ5 5ไปเจอกับลบ7นั้นต้องมาหักล้างกันเหลือ2ฝั่งไหนมากกว่าฝั่งลบมากกว่า แต่ที่มีปัญหาคือ square root 3กับ square root 75ตัวเนี้ย มีปัญหา นะครับ การจะบวกลบ square root มันต้องเป็น square root เดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เหมือนครูยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเจอ2 root 3สมมตินะครับอันนี้ครูสมมติให้ดู บวกกับ5 root 3คำตอบที่ออกมาจะเป็น8 root 3คือ root 3ไม่ได้เอามาบวกกันแต่เอาตัวเลขหน้า root มาบวกกัน แต่ต้องเป็น root เดียวกันถูกไหมครับหรือถ้าสมมุติเราไปเจอ7 root 2ลบ 4 root 2คำตอบก็ได้เป็น3 root 2อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ของเราอ้าวมันคนละ root ทำไงล่ะฉะนั้นข้อสันนิษฐานแรกเลยของเราคือ square root 75 ของเราเนี่ยต้องเขียนในรูปของ square root 3ได้แน่นอน สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือแยกตัวประกอบครับผม แยกยังไงอะครู พวกเราเอา 75 ครับ มาหารด้วยแม่ 5 5 1 5 ครับ เหลือ 2 5 5 25 แล้วก็ 5 35 นั่นหมายความว่า70 square root 75 75 ของเราเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เกิดจาก 5 คูณกับ 5 คูณกับ 3 มี 5 2 ตัวคูณกัน แล้วคูณ 3 ตัวหนึ่งฉะนั้นถ้า75 ติด root 75 ติด root นะครับ ฝั่งนี้ก็เปรียบเสมือนติด root อยู่นั่นแหละเหมือนกันนะครับ ซึ่งการจะออกนอก root ได้ จะต้องมีพวกเหมือนกัน 2 ตัว ถ้ารากที่ 2 นะครับ square root 2เนี่ย ถ้า square root 3ต้องมี 3 ตัวนะ ซึ่งของเรามี 2 ตัวพอดีดังนั้น ตรงนี้สามารถออกนอก root ได้ คือเลข 5 นะครับ แล้วตัวที่ไม่ออกมาไม่ได้คือเลข 3 ครับ มีตัวเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเขาอยู่ด้านในเหมือนเดิม โอเคไหมครับ นั่นหมายความว่า จริงๆตัวนี้เราสามารถเขียนใหม่ได้เลยนะครับ ขออนุญาตลบนะครับ ฉะนั้นจากเจ้า square root 75 เราเขียนใหม่ตรงนี้นะครับ เป็น 5 square root 3อ้าว ทีนี้เกิดมี square root เหมือนกันแล้วไหม square root เหมือนกัน แต่ครูบอกว่าเอาตัวเลขหน้า square root มาบวกกันไม่ใช่เหรอ ใช่ครับฉะนั้นตัวนี้ไม่มีตัวเลขด้านหน้า พวกเราต้องมองเป็นเลข1อีกเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นตอนนี้ส่วนจินตภาพของเราจะเป็นลบ square root 3i กับลบ5 square root 3i สิ่งที่เราจะนำมารวมกันก็คือลบ1กับลบ5ครับ พวกเดียวกันรวมกันครับ ได้เป็นลบ6ส่วน square root 3เขียนเหมือนเดิม i เขียนเหมือนเดิมครับผม ประมาณนี้นะครับ คือหมายความว่าถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะครับ เจอโจทย์ ซึ่งอนาคตเรารู้ว่า2ตัวนี้มันต้องมาบวกกัน พวกเรานำตัวมากไปแยกตัวประกอบเลยครับ สันนิษฐานว่าตัวมากนี้ต้องเขียนในรูปของ square root 3ได้แน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ไม่ลบก็แล้วกันเนาะนะครับเผื่อใครดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนที่ไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ ทีนี้ข้อที่ 5 ครับผม เปลี่ยนสลับมาจากการบวกกับการลบเมื่อกี้มาเป็นการคูณกันบ้างนะครับ การคูณอย่างที่เราเห็นไปแล้วเมื่อกี้ครั้งหนึ่งว่าเอ้ยเมื่อกี้มีการคูณแล้วนะ ตรงนี้มีการคูณแล้ว นะครับ เป็นการคูณถ้ามีเลขด้านหน้ามีตัวเดียวเราก็คูณเข้าไป แค่ตัวเดียวตัวนี้ แต่ถ้าเลขด้านหน้าวงเล็บกับวงเล็บคูณกันเนี่ย ให้พวกเรามองเสมือนว่านำ2ไปคูณหมดเลยทั้ง2ตัว และนำ 5i ไปคูณหมดเลยทั้ง2ตัวเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะได้2คูณ3 2คูณ10 5i คูณ3แล้วก็ 5i คูณ10โอเคไหมครับ ด้านหน้าเรามี2ตัวถูกไหม แล้วก็นำแต่ละตัวมาคูณทีนึง ตัวหน้ามาคูณทีนึง ตัวหลังคูณทีนึง นะครับอ่ะมาดูว่าผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้าง ตัวแรกครับ นำ2คูณ3ก่อนเลยได้6ตัวที่2ครับ2คูณ10ได้20แต่อย่าลืมว่า10เรามี i ก็ต้องใส่ i มาด้วย ตัวที่3ครับ ตอนนี้ตัวหน้าเราคูณครบแล้วนะเขาไม่ต้องสนใจละ มาเริ่มที่ 5i อีก 5i คูณ3ครับ5คูณ3ได้15แต่5เรามี i มาด้วย นะครับ 5i คูณ 10i ครับ5คูณ10ได้50ทีนี้ i คูณ i นี่แหละได้ i กำลัง2นะครับ อ้าวแล้วครูบอกว่า i กำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คือ i เท่ากับ i ถูกไหม i กำลัง1เท่ากับ i แต่ i กำลัง2เท่ากับลบ1จำได้ไหม ที่เราทำการบ้านไปไงนะครับ i กำลัง2เท่ากับลบ1นั่นหมายความว่าไอ้เจ้าตัวหลังสุดตัวนี้นะครับ เป็น50คูณอยู่กับลบ1นั่นหมายความว่า ครูเขียนตัวอื่นเหมือนเดิมก่อนนะ ตัวนี้กลายเป็นลบ50ทันที นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ i กำลังสองคูณอยู่กับเลขอะไรใดก็ตาม มันจะทำให้เลขตรงนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายเพราะอะไร ขออนุญาตเขียนสีเขียวไว้ให้ดูเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองบรรทัดเนาะ นะครับ มันก็คือ50คูณอยู่กับลบ1ซึ่ง50เราเป็นบวกถูกไหมคูณลบ1ก็ได้ลบ50อ้าวพอเป็นแบบนี้มันก็เหมือนบรรทัดด้านบนตรงนี้ มันมีตัวเลขที่เป็นไม่มี i อยู่2ตัวตัวที่มี i มี2ตัวเราก็จับรวมกัน นะครับ ดังนั้น ตัวแรกเลยตัวที่มี i มีอะไรบ้างมี6ครับแล้วก็มีลบ50พวกเดียวกันไหมไม่คนละพวก รวมกันไม่ได้ครับ ใครชนะลบชนะครับชนะเท่าไหร่ชนะ44ตัว ก็คือนำมา10ลบ6นั่นแหละนะครับ ก็เหลือ44แต่เครื่องหมายลบมันมากกว่า นะครับ ส่วนที่มี i พวกเดียวกันครับบวกทั้งคู่ได้เป็น 35i นะครับ เสร็จ ลองดูอีกสักข้อหนึ่งการคูณนะครับ เหมือนเดิมครับ พวกเรานำลบ3คูณทั้ง2เล็บเลยนะ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ลบ3คูณ4ได้ลบ12ระวังเรื่องเครื่องหมายลบนะครับ ลบ3คูณลบ5ลบคูณลบได้บวก3คูณ5ได้15 5มี i ก็ใส่ i มาด้วย นะครับ ครบ3คูณครบต่อไป 2i คูณ4 2คูณ4ได้8มี i ตัวหนึ่ง นะครับ 2i คูณลบ 5i 2บวกคูณลบได้ลบ2คูณ5ได้10 i มาอย่างละตัวก็เป็น คือ i มาจาก2ตัวหนึ่งตัว5ตัวหนึ่งกลายเป็น i กำลัง2ตัวนี้นักเรียนกำลังสงสัยเอ้ยครูแต่ว่าตัวหลัง ที่ i กำลัง2มันก็เปลี่ยนเครื่องหมายตลอดใช่ไหม ใช่ครับ ตัวหลังจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตลอด ถ้าเป็น i กำลัง2ถูกไหม ฉะนั้นตรงนี้มันก็เปรียบเสมือนนำลบ10ของเราเนี่ย ไปคูณอยู่กับลบ1เพราะ i กำลัง2เท่ากับลบ1นะครับ ดังนั้นเราเขียนใหม่ได้ตรงนี้ว่า มันก็คือลบ12บวก 15i บวก 8i บวก10ไม่มี i นะตัวหลังนะครับระวังด้วย เพราะ i กำลัง2เราเปลี่ยนเป็นลบ1ไปแล้ว ส่วนจริงนะครับส่วนจริง มีลบ12กับบวก10อ้าวคนละพวกกันอีกแล้วนะครับ คนละพวกกันอีกแล้วก็ลบ12บวก10ลบชนะอีก2ตัวนะครับตรงกลาง ก็เครื่องหมายเดียวกันอีกแล้วเนาะนะครับ ก็เป็น 23i นะครับ โอเคนี่คือตัวอย่างทั้งหมด6ข้อนะครับ การบ้านงานชิ้นที่2นะครับงานชิ้นที่2ข้อที่1นะครับ แล้วก็ ข้อที่2เหมือนกับที่ทำให้ดูทั้ง2ตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเคเหมือนเดิมนะครับส่งภายในวันนี้ นะครับผม เขียนไว้ก่อน ส่ง ภายใน วันนี้ นะครับ ครูก็จะกำหนดเวลาส่งใน Google Classroom เหมือนเดิมนะครับผม โอเคลองทำดูครับผม